สวัสดีค่ะ นางสาวทิสุดาธรรมวัฒน์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอข้อสอบแพทหนึ่งค่ะ เรื่องความน่าจะเป็นนะคะ โจทย์มีดังนี้ค่ะ ต้องการสร้างจำนวนสามหลัก โดยที่มีตัวเลขห้าอย่างน้อยหนึ่งหลักนะคะ แต่ไม่แต่ไม่มีเลขเจ็ดในหลักใดเลย จะมีวิธีการสร้างจำนวนสามหลักนี้เท่าไหร่นะคะ ค่ะ ไปชมวิธีการหาคำตอบได้เลยค่ะ <laughs> โดยจะแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือไม่มีเจ็ดในทุกหน่วย ไม่ใช่นะคะ ทุกหลักค่ะ เมื่อนำเลขโดดศูนย์ถึงเก้านะคะ มาเรียงกันแล้วก็ตัดเลขเจ็ดออกนะคะ จะได้ดังรูปค่ะ แล้วก็มาพิจารณาหลักร้อยนะคะ เนื่องจากใส่ศูนย์ในหลักร้อยไม่ได้นะคะ เราก็จะเหลือวิธีที่ใช้ได้คือแปดวิธีค่ะ และเมื่อมาพิจารณาหลักหน่วยและหลักสิบ หลักสิบและหลักหน่วยนะคะ ก็จะใช้ได้ทุกตัวเลยค่ะ ก็จะได้เก้าวิธีค่ะ ดังนั้นนะคะ จำนวนสามหลักที่ไม่มีเจ็ดนะคะ จะได้แปดคูณเก้าคูณเก้าค่ะ ต่อไปเรามาต่อกันที่กรณีสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือกรณีที่ไม่มีเจ็ดและห้าในทุกหลักค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นำเลขโดดศูนย์ถึงเก้ามาเรียงกันและตัดเลขห้ากับเลขเจ็ดออกจะได้ดังรูปค่ะ แล้วก็มาพิจารณาหลักร้อยนะคะ จะใส่ศูนย์ข้างหน้าไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ จึงสามารถจัดได้เจ็ดวิธีค่ะ แล้วก็มาหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ ใช้ได้ทุกตัวค่ะ จึงสามารถจัดได้แปดวิธีค่ะ ดังนั้นนะคะ จำนวนสามหลักที่ไม่มีเจ็ดและห้าจะสามารถจัดได้เจ็ดคูณแปดคูณแปดค่ะ มาถึงขั้นตอนการแก้ปัญหาหาคำตอบนะคะ จำนวนสามหลักที่ต้องการนะคะ จะหาได้จากกรณีที่หนึ่งลบกรณีที่สองนะคะ เราก็ยกเลขสามหลักที่เราหาได้นะคะ มาตั้งลบกันค่ะ ก็จะได้ดังนี้เลยนะคะ และคำตอบที่ได้เท่ากับสองร้อยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ